ไปมาตั้งเบียร์ ล้ำเบียร์เอ้ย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  สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมาพบพ้อกับนุ่นคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้นุ่นก็ยังอยู่ที่ เมืองหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางเนาะซึ่งมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อ ห่อข้าวประดับดินเนาะซึ่งตรงกับมื้อสวงเฮือเนาะสวง เฮือเนาะ สวงเฮืออยู่หลวงพระบาง เพราะว่าแต่ละปีเพิ่นจะจัดขึ้นในมื้อบุญห่อข้าวประดับดินนี่แหละพี่น้องแต่ว่าทุกปีเนี่ยนุ่นก็บ่ได้มาเนาะแต่ว่าปีนี้นุ่นก็ ได้มาเนาะ ก็คึกคื้นเป็นพิเศษเนาะก็จะมี หลายแข่งที่เพิ่นมาแข่งเฮืออยู่บนนี้เนาะจะเป็นต่างเมืองต่างแข่งเขาเจ้าก็มาหลายเนาะแต่ว่านุ่นก็บ่ฮู้ว่ามีแข่งใดแด่ที่มาแต่ว่าจะเป็นแนวใดนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งไปเลาะชมบรรยากาศอยู่ ภายในงานแล้วก็เลาะเบิ่งอันตลาดนัดเนาะเพราะว่า ทางเฮาสิย่างเข้านี่มันก็จะเป็นตลาดนัดตั้งเลียนซับลาบเลยพี่น้องเพราะว่าแล้วก็มีคนอันย่างอันมาตามทางเนาะคือพี่น้องเห็นทางหลังตรงนี้แหละคนย่างมาทึดๆเนาะย่างขึ้นย่างลงเนาะก็หลายเพราะว่าเขาเจ้าจะมาเลาะตลาดแดแล้วก็โลดมาเบิ่งอันแข่งเฮือเนาะแต่ละบ้านแต่ละ บ่อนเขาเจ้าก็จะมาเชียร์บ้านไผบ้านลาวหั้นนะนอกจากคนอยู่ในเมืองนี่แล้วก็จะมีคนต่างบ้านต่างเมืองเนาะที่เพิ่นมาท่องเที่ยวแล้วก็มาเชียร์มาชมเฮือสวงในมื้อนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวนุ่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศยาวๆเนาะก็จะมีตลาดนัดเนาะในทางเข้านั่นแหละตลาดนัดยาวๆเลย โอ้ พุด คน สุดลูกหูลูกตา นี่เนาะ สาวๆมาย่างเลาะตลาดนัดเนาะก็หลาย คนเนาะส่วนหลายแม่นแต่สาวๆเนาะ นี่คนหลายขนาดเลยพี่น้อง
หลังจากเพิ่นมีการเริ่ม ขั้นของไว้เนาะบ้านโนนสวรรค์แต่ว่าที่ได้
คนเราจะ สังเกตเห็นเลยแบบ คนมาเลาะตลาดหลายแฮงเนาะพี่น้องจักคนกินข้าวกินน้ำเนาะ
ติดตามมาด้วยเรือลำที่16เรือช่วงบ้านผันร่วง
คน ก่อนที่เราจะ ฮอดบ่อนที่เขาเจ้าจะส่งเฮือในย่างมาไกลเติบเนาะพี่น้อง
ดีใจแฮง มาเบิ่งส่งเฮือแล้วดีใจแฮง
มาอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว <laughs> ตำรวจเนาะเพิ่นมารักษาความปลอดภัยภายในงานเนาะ คนก็จะหลายแบบนี้เลยพี่น้อง แต่ก็บ่ถึงขั้นแบบว่าเราย่างเบียดกันเนาะ
มาเด้อมาเด้อ20,000กีบเด้อขายเล็กขายออกเด้อ เด้อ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 20,000 20,000เด้อ
นี่ คนที่มาเที่ยวนี่ก็จะบ่แม่นแต่คนลาวเนาะก็จะมี คนจีนคนไทยแล้วก็ คนต่างประเทศเนาะคนฝรั่งคนหยังเนาะหลาย
ผู้สร้างแมนสร้าง
นี่บ่อนที่เราจะมาเบิ่งเขาเจ้าแข่งเรือเนาะ ก็จะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็ยืนแถวนี้เบิ่งเลยแหละเนาะ บ่มีเวทีเด้เนาะ ประมาณนี้
เสื้อสีฟ้า สีขาว สีพายแม่นเสื้อสีฟ้า เข้าร่วมการแข่งขันในปีนี้ได้รับการอุปถัมภ์โดยบริษัท KY บุญฟ้า
บรรยากาศเนาะ
Hello, how are you? How are you? What is your name? Hello, I love you. I love you so much. Yes. Yes, I am. Thank you very good.
ฝนก็ตกคนก็หลายเนาะ
สบายดีเด้อ สบายดี สบายดี
นี่คือ งานบุญช่วงเฮือแท้บ่พี่น้อง <laughs> คนหลายแฮงเนาะ ผู้เล็กเด็กน้อยหนุ่มบ่าวสาวผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่มาหมดเนาะในงานนี้ มาได้หมดเนาะ <laughs> แต่ละบ่อนก็มีบูธแล้วเพิ่นจัดกิจกรรมเนาะ รุ่นแรกแจกแถมเนาะ คนจะแบบแน่นแฮง
แจกกันไปเลย เงินขวัญถุงของเรา 20,000 กีบ เจ้าของงานไม่เข้ามาด้วยไงแม่
<laughs>
โอเค ขอบใจหลายๆ โชคหมานร่ำรวยเด้อ ลิ้นบุญให้มันม่วนเจ้า
ฝนก็ตก
ขอบใจ ขอบใจ
เต้นตามสนุกสบาย ลาวๆก็มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเต้นกับเพิ่นสามารถเข้ามาเต้นได้เลยเด้อ ST เมืองไทยก็มาเนาะ
อันนี้ย่ามาย่ามานะครับ ก็เข้ามาได้นะครับ เข้ามาที่บูธได้นะครับ เข้ามา
อันนั้นจะเป็นคนไทยเนาะ
ร่วมกันถ่ายรูปนะฮะแล้วก็รับไปเลยเสื้อฟรีๆเลย
คู่ที่สามคู่ที่สอง
เชิญเลยครับเชิญเลยง่ายๆเลยเนาะโหจะเข้ามาพวกกิจกรรมเนาะถ่ายรูป
ระหว่างเมืองพุทธไชวัดตั้งเงียนที่พระขั้ว บริษัทเลิกคุณโซเกิดวัดใส่ดาราบ้านขวัญที่บางไทรปัจจุบันนี้ออกจากโคมาเป็นที่ห้อยแล้ว เอาเรือทั้งสองลำหัวท้ายเสมอกันลงมาสูสีกันลงมากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โพที่หนึ่งกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โพที่หนึ่งระหว่างเมืองพุทธไชวัดพระเทพอยู่ตัวขวาเรือช่วงบริษัทเรือคุณโซเขื่อนพักไทยดาราบ้านของมันอยู่หัวใจ ปัจจุบันนี้กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่โพที่หนึ่ง
มาไม่จับมือกันไหม
งานนี้มาเบิ่งคนเนาะ <laughs> คนหลายแฮง ปกติก็คนก็บ่หลายปานนี้เนาะ อันนี้มันมาเบียดกันเลย แต่ว่าเพิ่นจัดโต๊ะบ่อนนั่งมาหยังก็คนก็เต็มเนาะ พอมีหลายเมืองหลายแขวงแล้วก็หลายบ้านแล้วก็มี คนต่างแขวงต่างประเทศเนี่ยเนาะที่มานี่เนาะ คนไทยเพิ่นก็มาเปิดบูธหลายอยู่เด้ออยู่นี่ ผู้ใดย่างมาก็มีเนาะย่างเข้างานผู้ใดย่างกลับก็มีเนาะ
เอาแจกฟรีแจกฟรีพี่น้องเอา เดี๋ยวเอานำเด็กๆแจกฟรีจากบริษัทแสงไซสินเชื่อแบ่งปันใจ ให้สำหรับทางพี่น้องมาเที่ยวบุญเที่ยวงานช่วงเรือประจำปีรุ่นพันปีนี้ ได้รถใหม่รถจักรรถใหญ่ขึ้นหาแสงไฟเศร้าสินเชื่อ จัดเป็นเงินกีบพี่น้องเอาอนุมัติไว้รวดเร็วทันใจ จัดเป็นเงินกีบพี่น้องเราใส่ใจเงินกีบ
พิเศษลูกค้าเก่าเนาะพอได้ใส่แล้วส้มเอาวีไปใช้เลยเด้อเนาะพิเศษกันแล้วกันนะ
ในและต่างประเทศ นักท่องเที่ยวมาจากภายในและต่างประเทศที่เข้าร่วมชมร่วมเชียร์อยู่ที่สองฟากฝั่งแม่น้ำคานแห่งนี้ และชมการถ่ายทอดสดจากสถานีโทรภาพลาวสตาร์และวิทยุกระจายเสียงแห่งหลวงพระบาง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความเบิกบานต้นไป ໃນໂອກາດອັນເປັນສິລິມົງຄຸນນີ້ ຂໍຮຽນເຊີນທ່ານ ສົມສະຫວາດ ເລັງສະຫວັດ ອະດີດຮອງນາຍົກລັດຖະມົນຕີ ທ່ານຄຳພັນ
ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ຄືເຮົາກໍກຳລັງມາຢືນເບິ່ງເຮືອຊ່ວງເນາະ ທີ່ເພິ່ນກຳລັງເອົາເຮືອຂຶ້ນເນາະ. ເຮືອທັງໝົດກໍຈະມີ 29 ລຳເນາະ ທີ່ເພິ່ນມາຊ່ວງແຂ່ງກັນໃນມື້ນີ້ເນາະ.
ຂໍເຊີນເຮືອຊ່ວງບ້ານສ້າງໄຮ່ພັດທະນາ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພິທີເປີດງານບຸນຊ່ວງເຮືອເນາະ ກໍຈະມີເຮືອນາງດຳນາງດອນເນາະ ເປັນຄົນເປີດພິທີເນາະ. ນີ້ ໂອ້ ນາງດອນຊະນະແລ້ວ.
ແຂ່ງຂັນກັບເຮືອດອນຢູ່ເບື້ອງຂວາ ປັດຈຸບັນນີ້ໃກ້ຈະເຖິງເສັ້ນໄຊເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຖືວ່າ
ເປັນຜູ້ຍິງເນາະ ທີ່ເປັນຄົນຊ່ວງເຮືອເນາະ.
ນາງດອນເຂົ້າເສັ້ນໄຊໄປກ່ອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ເຂົ້າສູ່ຫຼັກໄຊ ກຳລັງມຸ່ງໜ້າເຂົ້າສູ່ຫຼັກໄຊ.
ນີ້ເຮືອຄູ່ທີໜຶ່ງເນາະ ກໍມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະທຸກຄົນ ຄືມາສອງລຳເນາະ ແຂ່ງກັນ. ປ້າໂທ້ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຍອມຜູ້ໃດເລີຍ ປ້າ. ສູສີກັນເນາະ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ໂອ້ ເຮົາມານຳນຳກັນ ເພາະມັນກິນກັນຢູ່ໂຄ້ງນັ້ນເດ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮືອຊ່ວງຄູ່ທີສອງກໍມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເສື້ອສີເຫຼືອງເນາະ. ໂອ້ ເສື້ອສີເຫຼືອງເນາະ ເປັນຄົນນຳໜ້າ. ປ້າໂທ້ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເສື້ອສີເຫຼືອງຊະນະແລ້ວ.
นี่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเฮือช่วงคู่ที่ 6 เนาะพี่น้อง นี่กำลังมาอย่างดุเดือดเลย แล้วก็สูสีกันเนาะพี่น้องนี่ ป้า บ่มีผู้ใดยอมไผเลย เบิ่งแม่ บ้า ไข่หาย อู้ ป้าโธ่ โอ้ อ้าว อ้าว โอ้ย บ่มีผู้ใดยอมผู้ใด เอ้ย เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย มาตั้งเบียร์ ล้ำเบียร์ เอ้ย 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 โอ้ เอ้ย สุดใจแล้วเนาะ โอ้ เกือบ เกือบเนาะ ที่จริงแม่นฝั่งนั้นขึ้นก่อนแล้วเนาะ แต่ว่าเขาใจเย็นโพดเนาะ โดยพี่น้อง คือตอนนี้นุ่นก็ได้ออกจากงานบุญช่วงเฮือเนาะ มาข้างนอกแล้วพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในก็มีคนมาชมมาเชียร์ก็หลายทิศหลายทางเนาะ ป้า คนตั้งหลายแท้หลายว่าเนาะพี่น้อง จักเพิ่นอยู่ไสมาเนาะ ก็คือตอนนี้นุ่นก็ชมเชียร์จนว่าฮอด 12 โมงปลายแล้วหั้นนะ ก็สมมาสมควร แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิชนะเนาะ ก็ยังบ่ฮู้ว่าผู้ใดสิชนะเลิศ ก็แข่งเป็นฮอบที่ 2 เกือบว่าเข้าฮอบที่ 3 ก็สองฮอบแล้ว ตอนนี้คือนุ่นก็สิได้พาพี่น้องกลับเฮือนแล้วหั้นนะ เพราะว่ามีเวียกอยู่บ้านเนาะ พ่อแม่โทรหามีเวียก แล้วก็ถึงว่าผู้ใดสิแพ้สิชนะก็ถือว่าเป็นงานกีฬาเนาะ ที่แบบว่า อู้ สื่อมวลชนหลายคนเนาะ หลายทิศหลายทาง แล้วมีอันฮอดนักข่าวไทยมาบักหลายที่เพิ่นมาเฮ็ดข่าวในงานบุญแห่งนี้เนาะ นุ่นไปจน โอ้ จนว่าบ่ฮู้เลยแม่นไผแม่นไผเนาะพี่น้อง แต่ว่านุ่นก็ยังอยากชมอยากเชียร์อยู่ แต่ก็ติดภารกิจอยู่เฮือน ก็สิได้กลับเฮือนเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิได้กลับเฮือนก่อนเด้อ บ๊ายบาย